สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ เมื่อกี้แม่กลับมา ดู FC ดูผม โอ้ยแม่ ไปพวกใบไม้หล่นใส่หัวตัวเองแล้วแม่ไปไหนมาเมื่อกี้
เออไปแยกไข่มดแดง
แย่ไข่มดแดง
แล้วก็ไอ้แบกไอ้หญ้ามาให้ไอ้
แย่
หมู
โอ้ รถ อยู่บนรถบ่
นี่เลย
อ๋อนี่โอ้ FC นี่นะฮะไข่มดแดง
อาหารชั้นสูงของแม่
อาหารชั้นสูงของแม่ คุณแม่ไปแย่ไข่มดแดงนะฮะเมื่อกี้ ได้หนึ่งก้อยไหมเนี่ยแม่
ก้อยหนึ่ง
หนึ่งก้อยเล็กๆนะฮะ แม่เป้งเต็มเลย ว่าอายุไปไหน
เป็นหน้า
ไปไหนนานผมก็ว่าอายุไปนาน
เป็นหน้าไอ้
ไปนานมาก
เป็นหน้า กกย่างน่านล่ะแต่ว่ามันมีหั่งไข่มดแดงอยู่อันกกกระเดา
อ๋อไปกกยางนา ต้นยางนาที่ไปดูเมื่อวานนี้
ห้องหนึ่งเคาะเอามันเป็นเป่งก่อนนะ
ได้เตรียมตัวไปหรือเปล่าแม่
บ่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมตัวไปเลย
ตัดมาเคาะเคาะเคาะลงรถ
นี่นะฮะ
กิน
พอได้หนึ่งหมก อาหาร0 บาทอีกแล้ววันนี้ โอ้โห FC เมื่อกี้ผมเดินมาแล้วก็เผลอแป๊บเดียวไม่ได้นะ FC เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลยผมก็ว่าแม่ได้อะไรมาเพิ่มไหม เอามือไปจับตะกร้านะฮะคือผมสายตา สั้นมองไม่ค่อยเห็นนะฮะพอมือจับตะกร้าปุ๊บอะไรวิ่งขึ้นมือเต็มเลย นี่ฮะมดเต็มเลย FC รถเต็มไปด้วยมดฮะเนี่ย เต็มไปหมดเลยอะ ได้ผักมาด้วย นะฮะ FC นี่ กับข้าว0 บาท กับข้าว0 บาทอีกแล้วนี่ฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะ FC ก็ วันนี้นะครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะฮะตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณนี้ตอนนี้ประมาณ8 โมง เช้า ก็ยังตกอยู่ทีม ช่างก็เลย คงทำงานตากฝนไม่ได้นะฮะทำหลังคาไม่ได้ ทีมช่างก็เลยมาทำปูกระเบื้องนะฮะมาปูกระเบื้อง ชูก้าก็นอนแผ่อยู่นี่แหละ ฮะ นอนท่าอะไรเนี่ย นอนขวางเลยให้ทำงานหรือเปล่าเนี่ย ชูก้า นอนนานมากเลย ดูขาดูขา FC ดูขา ก็บอกให้ลุกขึ้นมา จะทำงาน ฮะ จะทำงาน ลุก เร็ว ลุก เฮ้ ยิ้มเย็นเหรอ อากาศมันเย็นนะวันนี้
หรือว่าสบายก็เลย
สบายสบาย อากาศดี ก็ วันนี้เดี๋ยวทีมช่างนะฮะนั่นเห็นไหมพอไม่สนใจเธอก็ ลุกละ ก็วันนี้ทีมช่างจะปูพื้นนะฮะทั้งหมดตรงนี้ ประมาณ4 คูณ 10 ตารางเมตรนะฮะ FC ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งถึงตรงนี้นะฮะ ส่วนข้างหน้าก็ เป็น จะวักหน้านะฮะ นี่ก็ขี้เกียจ วันนี้ฝนตกนะฮะ FC ก็เลยได้ให้ช่าง ทีม พี่ทุยเนี่ยมาปูพื้น ข้างในก่อนปูกระเบื้อง ลายกระเบื้องก็จะเป็นประมาณนี้นะ FC เป็นประมาณนี้ อันนี้ตากฝนนะฮะจะเลยดูค้ำๆหน่อย อะไร อะไรเหรอ อันนี้ตากฝน ก็จะดูค้ำๆหน่อย จริงๆมันจะขาวกว่านี้นะ FC อันนี้เป็นลายกระเบื้องนะฮะ โอเคประมาณนี้นะ FC วันนี้ ทีมช่างไม่ได้ทำงานข้างนอกนะฮะไม่ได้ทำงานหลังคา เพราะฝนตก ก็จะมาปูกระเบื้อง ตรงนี้สวัสดีครับ FC
สวัสดีจ้า FC
เช้านี้เมนูพิเศษที่แม่จะนำเสนอก็คือ
วันนี้มีทอดเนื้อแดดเดียว
ทอดเนื้อแดดเดียวอันนี้ตากเองเนาะแม่เนาะ
ตากเองทำเองค่ะ ปนมันนิดๆจะได้อร่อย
ปนมันนิดๆ
แล้วก็วันนี้อ่อมเนื้อใส่ฟักหอม แล้วก็หมกปลา
หมกปลาแม่น้ำโขง
<laughs> หมกปลาแม่น้ำโขงอีกแล้ววันนี้
<laughs>
มีแม่น้ำเดียวแถวนี้
มีแม่น้ำเดียวนะ
มีทุกอย่างเลย
6-7 วันบกมาอาหารโปรตีนสูงหน่อย เพราะว่าจะได้เพิ่มพลังงาน
เป็นเนื้อเนาะ
เป็นเนื้ออาทิตย์หนึ่งกินครั้งสองครั้ง นอกนั้นจะเป็นปลา น้ำจืดมั่ง น้ำโขงมั่ง แล้วก็ บกไปเวียนมาอาทิตย์ละ2 ครั้ง อาหารโปรตีนชั้นสูง
วันนี้ฝนเหมือนจะตก
แล้วก็กินข้าวเหนียวด้วยวันนี้
นานนะพี่ ข้าวเหนียว อ๋อ
วันนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ FC มากินด้วยกันเด้อ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะสิ
มีพัสดุส่งมาจากพี่ดีนะคะ
อือฮึ
แต่แทน เป็น เครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเอง
<laughs>
<laughs> ส่งจากจำปาดงเลยนะไม่ซื้อใหม่นะคะเพราะว่าที่จำปาดงมีอยู่2เครื่องจะแกะไหม
อ๋อ
ไม่แกะหรอกเนาะ
ไม่ต้องแกะก็ได้เดี๋ยวให้ช่างเขาแกะเอา
ค่ะ
ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นจากบ้านอิฐดินประสานนะฮะ แต่ว่า
ใช่เดี๋ยวจะเอามาติดตรงห้องน้ำตรงนี้นะคะ
อืมใช่ใช่
เพราะว่าใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวติดเคลียร์ทุกอย่างทำความสะอาดติดแอร์แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นก็คืออยู่ได้แล้ว
อืม นี่ ส่งมาจากจำปาดงเลยใน FC
ไม่ใช่ Global House
ก็ ไม่ใช่กับพวกเขา ก็หลังจากที่ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงใน FC พื้นก็ปูแล้วไปประมาณนี้ใน FC จะเป็นโซนของส่วนของ กึ่งครัวในบ้านใน FC ตรงนี้จะประยุกต์ให้มีครัวในบ้าน แล้วก็ กึ่งแบบว่า กึ่งสวนๆนะ FC ประมาณนี้ ลายเป็นไงบ้างครับสวยไหม ผมชอบนะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เดี๋ยวถ้าทำความสะอาดก็จะดูดีขึ้นอีก เพราะว่าตรงโซนเนี้ยผมว่าเดี๋ยวคนน่ะคือจะเดินขึ้นเดินลงเยอะนะฮะแล้วก็ มันจะอยู่แบบว่าเดินขึ้นเดินลงเดินไปเดินมาเท้าอาจจะสกปรก เมย์บอกว่าถ้าเป็นกระเบื้องสีขาวเลยเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนง่ายนะฮะมันจะไม่เหมือนห้องนี้นะ FC มันจะไม่เหมือนห้องนี้ ชูก้า นี่ห้องนี้คือ คนเข้ามาแบบว่าในโซนออฟฟิศนะฮะ โอ้ยทำไมเธอแบบว่าบิดขี้เกียจให้ดูจังเลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนในห้องนะฮะ ออฟฟิศทำนู่นทำนี่ กับโซนนี้มันจะต่างกัน เนี่ยฮะ ก็จะดูต่างกันผมก็บอกเมย์ว่าเมย์เดี๋ยว ผมอ่ะจะเอาต้นไม้ มาวางนะ เมย์บอกว่าโอ้ยพี่เน่ง เป็นแบบว่าต้นไม้ปลอมก็ได้ไม่ต้องเอาต้นไม้จริงก็ได้ก็จะได้ไม่สกปรก แล้วก็ดู เหมือนกับว่าดูซอฟต์ลงไม่แข็งนะฮะ เมย์บอกอยู่ว่าถ้าเป็นรั้วสแตนเลสถ้ามีสแตนเลสเข้ามาตกแต่งเนี่ยน่าจะสวย ก็นี่นะฮะ มองไปลายผมว่าลายโอเคนะ ลายสวยดี อ่ะ ไปทำ เชือกเขาหลุดแล้วทีนี้ เชือกหลุดอุ๊บไม่เป็นไร โอเคเป็นไงชูก้าชอบไหม ฮะ ต่อไปเธอก็จะ ได้นอนอยู่บน กระเบื้องลายนี้นะ นี่นะฮะ ก็มองไปก็จะประมาณนี้นะ FC ส่วนข้างหน้านะฮะส่วนครึ่งข้างหน้าจะเป็นกระเบื้อง แบบที่อยู่ข้างในแบบนี้นะฮะ จะเป็นลายนี้เป็นแกรนิโต้ลายธรรมดา